โอ้ my god เราคือชาวดาวอังคารไม่ใช่
โอเคเรากลับมาเล่นอีกครั้ง เพราะ
เมื่อกี้เกมแคช
เด้ง เด้งออกจากเกมไม่หยุดเลย
โอ้ย
ใครเปิดก่อนไปก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบไหม
วิ่งแบบ ปาดซ้าย เอ๊ะ ซ้ายหรือขวาวะ เปิดประตู
ซ้ายถูกแล้ว
ลูกซอง
เอามา
อ่า เฮ้ย ปืนเป็นของฉัน
ไม่ให้ปืนพกของแกก็มีแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เกิดอาการบั๊ก
เดี๋ยวแกก็จะรู้เองว่าอนาคตของแกนะมันฝากไว้ที่ใคร
ฝาก
ปืนปืนอยู่ตรงนี้ก็จริงไงแต่ลูกกระสุนไม่มีเอามาทำอะไร
กระสุนไม่มีก็ต้องไม่ มันต้องใช้ดิ
เอาพานท้ายปืนทีดีไหมเนี่ยตรงนี้ต้องใช้กุญแจช่วยหากุญแจหน่อยดิพี่
ก็หาอยู่นี่ไง
เจอลูกดอกอีกแล้วปืนไม่เจอเป็นอะไรวะ
หวังว่า เป็นแน่นอน ปืน ลูกกระสุน ปืนไม่มีก็เท่ากับ ตาย
เอาพานท้ายตีมันไม่ตายอุ้ย
เจอมันแล้วเหรอ
เจอ ไม่เจอกล่องยาเจอยาในกระเป๋าไม่มียาจะชอบไปรัชดาโอ้ยชนประตูอีกแล้วไอ้ประตูโรคจิตนี่มันชอบเล่นมั่วซั่วเลยต้องเปิดประตูทิ้งไว้เดี๋ยวเวลาหาทางหนีทีแรกมันจะได้เจอง่าย
บายนะเพื่อนรัก
ๆอะไรโอ้ยความท้ายดีความท้ายตี
ไม่เพื่อนกูตายแล้ว
ความท้ายตีไม่ได้
เหลืออีกแค่สามชีวิต
ไม่นะ
ฮ่าฮ่า
โอ้ย
เอ้ย
ตกใจ
มาแล้ว
มาได้ไงเนี่ยอ๋อนี่ห้องแรก
แล้วทำสิ่งที่ควรทำนะ แล้วเจ้าก็ไปที่อื่น
โอ้ไอ้เป๊ะไอ้เป๊กกูเปิดประตูไม่ได้
เรื่องของเจ้า
เกือบตายเมื่อกี้
มาไหม
มันฟักกิ้งรันมาเลย
มียาลายมาไหม
ยานเจอที่
โอ้โห ถือลูกซองอย่างน่าเกรงขาม ไม่ใช่ว่าทางนั้นหรอไปแล้วเหรอ เดี๋ยวว่ามีกุญแจแล้วนะ
ทีนี้มันมีอะไรปะ
<coughs>
ไม่มี
โอ้ไอตลอดเลย
โอ้ดนาง
รีบไปที่อื่นเถอะนะผี ไม่ ไม่ใช่ผี
จะพิสวด
<laughs> มันคือ
หน้าเห็นหน้าทำไม
มันคือพี่สวด
ตกใจไอ้นี่นี่
มันคือพี่สวดจริงดี
ใช่คือปีสวด
พี่สวด
สวดสวดมนต์เลย
สวดมนต์
ใช่สวดมนต์อิติปิโสตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดตอนไหน ช่วยด้วย ช่วยด้วย นะโมพุทธายะ จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ซ่อนตัว ไม่เจอสิท่าที่น่าเกลียด
มันอยู่แถวไหนอะครับ
มันอยู่ข้างๆห้องข้าพเจ้าเอง มันอยู่ข้างๆห้องผม ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรอยู่ แต่มันน่าจะเดินผ่านห้องผมไปแล้ว
พูดทัน
ผมเจอกุญแจแล้ว มันอยู่ที่ห้องรับแขก
กุญแจอะไรครับ
กุญแจเปิดไอ้ห้อง
ห้องอะไร
รันครับ fucking run
ไม่ โอ้โห ตายไปแล้วหนึ่ง เสียงร้องทำไมมันน่าสิ้นหวังจังเลยวะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะไปเอาของคืน ไม่ดิ ของมันน่าจะไม่ตก กลับไปละ ดื้อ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 ผมกลัวแล้ว พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้านั้นได้กลัวท่านแล้ว ขอร้องเถิดอย่ามายุ่งกับข้าเลย
ทำไมดูหวาดกลัวขนาดนั้น เห็นไหมโอ้
เห็นตัวได้ยัง
ในตัว โอเคเพื่อน
อ๋อ
กินกะลาหัวคุณ
เราก็มุดเข้ากันเถอะ
โอเคโอเคโอเค
ได้จากภัยร้ายทั้งปวง
โอเค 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 เข้าเข้าเข้า
แน่นะ
คิดว่าแน่
อืม เกือบเข้าไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเตียงสองเตียงนี้มาอยู่ด้วยกันนะวะ ไปยังวะเนี่ย โอ้โห เตียงพิเศษ
ต้องเปิดไฟกับพี่สนุกมันจะได้หวาดกลัวไม่หมดเลย
เหมือน หลวงพ่อเตียงเทพบุตร
โอ้ ไฟศักดิ์สิทธิ์ไง ไฟจากนักบุญ
ใช่ไฟจากนักบุญ
โอ้ ไฟจากนักบุญ จงออกไป จงออกไปจากปีศาจ
เห็นไหมมันออกไปแล้ว
ถ้ามีมารยาทนะก็ปิดประตูให้ด้วย
มันไม่ปิดไว้ดีทางนี้ที่ไล่เราเยอะ
ให้มันเดินไปไกลๆก่อน
เราก็ต้องดูกล้องวงจรเปิดก่อน
ฮะ กล้องวงจรเปิด
ถ้าถ้ามันปิดมันจะดูได้ไง
เออว่ะ
<laughs> ตอนนี้มันเดินไปทางหน้าประตูครับพี่ แล้วผมจะไปเปิดประตูยังไง เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ก้อน อ๋อ พี่เองวิ่ง เฮ้ย มา let's go ได้เวลาเป็นฮีโร่ ฮีโร่ไม่มีจริง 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 fucking อะไรมาเดินกลับมาครับพี่
เรากำลังวางกับระเบิด เวลา
รอบมันไว้หน่อยครับพี่
มันกำลังจะระเบิดอีกไม่นาน
โชว์หน่อย
อีกนิดนึง อ่า
โอเค
ไปซะเจ้าปีศาจ อืม เปิดไปสายอะไร เปิดไปสายอะไร มาดิ ไปสายรออยู่ อ่า สแปมมันอยู่แล้วเนี่ย ฮะ คุณวิ่งทำไม มันวิ่งมาเลยไหม
หายตัวหายตัว
หายตัวแล้วอยู่กับที่ไม่ไปไหน
ฮัลโหลสวัสดีถุงยางอนามัย
ฮะ อย่าไปเห็นโหลกับเขาสิ เขาไม่ยิงด้วยหรอก
เห็นไหมมันไม่ยุ่ง ไอตัวใหญ่แม่งเปิดประตูแล้วผลักไอถุงยางอนามัยเข้ามาใต้เตียงช่วยด้วย
อุ้ยมันมายังครับ มันมายังครับ
มันอยู่หน้าประตูข้าพเจ้าเอง ตอนนี้มันอยู่สุดห้องเลยครับ โอเค ผมรู้แล้วว่าผมอยู่ไหน เดี๋ยว
อ่าเจอกุญแจแล้วนะครับ
เอ้ยตรงนี้มันคืออะไร อ๋อ นี่ไงปืนพก ได้กระสุนแล้ว
นี่นี่เห็นกระสุนไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใส่
กุญแจเนี่ยเก็บไว้หน่อยสิ
อ๋อ ก็เก็บสิพี่ ไอ้ตู้นี้มันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
เกมรู้สึกหน่วงๆจังเลยครับ
พี่ ลูกซองอยู่พื้นเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแต่ปืนจะสลบแล้ว
เอาเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาปืนพกเอง เอาลูกซองก็น่าจะอีกยาวเลย พร้อมหรือยังพี่ชาย เดี๋ยวผมนำทางเอง เปิดประตู
เปิดไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว ไป เรา let's go
วิ่ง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 
มันน่าจะไม่ตามมาอีกยาวเลย
ฮะตามมันแน่
มันน่าจะไม่ตามมาอีกยาวเลย โอเค นี่ เกิดอะไรขึ้น
คีย์การ์ดเพื่อน
โอ้ no มันยิงไม่ มันยิงไม่ได้ใช่ไหม ถ้ายิงมันก็ตามดิ เออ
คุณสตัน เอาไหม
ได้
มันขึ้นมายังอ่ะ
ไม่ มัน มันไม่มี นี่ มันมีห้องล่างอยู่ มันมีห้องล่างอยู่ ตามมา ตามมา โอเค เสียฐานไปใช้เพิ่มอีก หมดอารมณ์แล้วตอนนี้ มา let's go
มันยังไม่มา
ในนี้มี เฮ้ย มัน มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มันอยู่ชั้นบน
เหรอ
ใช่
โอเค โอเค เจอกุญแจ เจอกุญแจ
เบอร์
ไม่ไม่ไม่มีบอกเบอร์
เบอร์
มันบอกไม่ได้บอก
เบอร์สองเบอร์กล้องวงจรปิดเบอร์สองดูได้นะครับคนใด
ครับผม ครับผมรู้แล้ว ตอน ตอนนี้ผม ห้องล็อก
คุณสตัน แล้วผมยิงเอง
คนหาไปยิง เพราะว่า เฮ้ย นี่มันกระสุนปืนลูกซอง อ๋อ my god
มายังวะเนี่ย มาแล้วครับ ลงมาด่วนเลยครับ เตรียมตัวยิงนะครับ
มา พร้อมแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
มือแม่นปืนระดับท็อปการ โอเค อืม
ตันสตัน
ไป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 ยิงสนุกโอเค
เอื้อ
ไม่มึงทำร้ายเพื่อนกู
เอ้ยอย่ายิงอย่างนั้น ชีวิตเหลือสอง วิ่งด่วนวิ่งด่วน
ไอ้ก้อนถุงยางอนามัย
อย่าพูดถึงมันอย่างนั้น อยู่ชั้นไหนครับ
มันกัดอีกแล้ว
อยู่ชั้นไหนครับ
โอ้ยอยู่ตรงหน้ามันเลย โอเคมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนนะ เข้าไปนะ ตรงไหน
เดินมา
นี่
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งตามมา ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เปิดได้ไหม
ได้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 เจอแล้วเจอแล้วโอเค
โอเค คีย์การ์ดตรงนี้คีย์การ์ด
รู้รู้แล้วรู้แล้วเขาเปิดอะไรรื้อรื้อเล่นก่อน มา
อย่าลืมเล่นนี่เก็บคีย์การ์ดเออไปไปไป
เดี๋ยว คือพี่
เกมไง
เปิดเปิดสิโว้ย
กดจิ้มจิ้ม
โอเคไม่ต้องเสียลูกกระสุนเลย ว่าจะยิงประตูอยู่
นี่ ดูให้อยู่ยังไม่ตื่น
นี่ไงไม่มี โอเค
โอ้ลูกดอกยาสลบฟรี
โอเคสรุปงั้น งั้นพี่เอา
โอเคตื่นแล้วครับ
งั้นพี่เอา เดี๋ยวผม
ตื่นแล้วพี่ ตื่นแล้วพี่
มามายิงมาหน่อยพี่
ไปห้องต่อไปเถอะ
มาห้องต่อไป
อยู่ไหนครับ
ทำไมห้องมันมืดจังวะ ก็เข้ามาข้างในครับพี่
โหมันก็ห้องมืดดิ
เข้ามาข้างในครับพี่
เดี๋ยวกุญแจโอ้เดี๋ยวกุญแจละ
ได้ไปจ้ะ
ไม่รู้ว่าวิ่งก่อนครับ
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูด้านหน้าเอง ไงซะเราก็เก่งอยู่แล้ว นี่
โอเคมันมาแล้ว ดูอันที่สามครับมันมาแล้ว
ด้วย ตอนนี้อยู่ไหน
ห้องน้ำ
เห็นแล้ว เลิกกัดตูดกูสักทีได้ไหมขอร้อง โอ้ยไอประตูโรคจิต
เฮ้ยประตูมันไม่ได้โรคจิตนะเพื่อน
อ๋อนี่มันห้องอะไรกัน น่าดูและชื่นชมมาก อ๋อรู้แล้ว
แอบอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ออก เบอร์สี่อยู่ห้องเราเบอร์สี่ ดูได้นะ
งั้นผมจะเปิดประตูแล้วคือคีย์การ์ดระดับที่ถัดไปครับพี่ คือเราต้องหาห้องที่ต้องใช้คีย์การ์ดอีกห้องหนึ่ง แล้ว มาอยู่ตรงไหน อันนี้ต้องใช้กุญแจ งั้น พี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
ห้องน้ำครับ
ทำได้มาเลยในห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำกับผมไหมครับ
เข้าทำไม เข้าไปทำอะไร ตอนนี้อยู่ในห้องห้องพยาบาล ทำไมไม่มีห้องหมอวะ มุกห้าบาทสิบบาทก็ยังเล่น มา let's go let's go Show must go on
เออผมมีกุญแจนะครับ ถ้าคนไหนเข้าไม่ได้ก็ตรงนั้นแหละกุญแจที่ผมจะพาเข้า
Just long for dot me ด้วย
Help me Help me
ตรงนี้มีอะไรไหม
ผีอยู่ชั้นบน
โอเคงั้นก็แปลว่าเราน่าจะลงเลยยะเฮ้ยได้อะไรคีย์การ์ดเหรอหรือว่ากุญแจ
ลูกดอกลูกดอกครับ ลูกดอก
อ๋อหรือว่าอะไร
อยากลองลูกดอกไหมครับ หลับยาวเลยนะ
โอ้ยยาเถอะ
อืม
ขอร้อง
ผ่านปี
สวัสดีประตูศักดิ์
ตรงนี้มีอะไรให้น่าเก็บไหม หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ประตูศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนจนผีเข้าไม่ได้อะ
โอ้โห
ยังไม่ทันเปิดบ้าง เอ้ย คีย์การ์ดตรงนี้ไงข้างหน้า
เออคีย์การ์ดอยู่อ๋อใช่มามามาเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อตามใจมาผมพร้อมแล้ว
เปิดด่วน
Angel Will Shotgun
เปิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ น่าเสียดาย
หลักฐานไม่มีเดี๋ยวคีย์การ์ดอยู่ตรงไหน
เออเปิด เปิดสิ
ล่างด้านล่างนี้ไม่มี
ยังไงเปิดได้แล้วครับ
โอ้ยทำไมนี้ช่วยเอว
อุ้ยก้อนเนื้อเดินได้ ที่ตายไป
อ๋อเจอแล้วนี่ไงห้องนี้เปิดได้แล้วใครมาเปิดครับ
ผมไม่ได้เปิด
โอเคผมก็ยังมีพื้นที่เล่นได้เยอะขึ้น
ยังอยู่ชั้นบนอยู่ครับ
ดีมากคุณทำดิเจอคีย์การ์ดแล้วไปผมเจอแล้วเอ่อลอดข้างบนไว้ไหน
ผมก็อยู่ข้างล่างเหมือนกัน
What are you doing งั้นพวกเราจะทำในสิ่งที่เราต้องทำปืนอยู่ไหนอุ้ยศพ
ถ้าผมตายนี่ผมก็ต้องใช้ปูใช่นะ
แน่นอนเทพเจ้าให้อภัยเราเสมอ
แล้วคุณอยู่ไหนครับ พี่อยู่ไหนครับพี่
มาอยู่ข้างล่างครับผมมาอยู่ข้างล่างกับผมเลย
ข้างล่างสุดเลยเหรอครับ
ครับผม
แอบไว้เพื่อนเราตายไปกี่รอบแล้วไม่รู้ อยากรู้จริงๆคือตายไปกี่รอบ อืม คุณไปแล้ว
ผมเจอคีย์การ์ดแล้วครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องแล้วครับ
วิ่งไปหาห้องวิจัยคุณแล้วครับ เตรียมตัวจุก กำลังวิ่งเข้าห้องที่คุณเข้าไปเมื่อกี้
เอ่องั้นก็ เตรียมตัวใส่แมกกาซีนให้ครบ มาแล้ว
ยิงแล้วก็วิ่งวิ่งสวนแล้วครับ
อุ้ย
เดี๋ยวตายเหรอ
เทพเจ้า
ไม่เทพเจ้าเราตายแล้วครูบาจะเอายังไงทีนี้
มาอยู่กับผม
คุณมีโปรไหม
มีครับผม มีเสมอ
ฮ่าฮ่ามีเสมอ เดี๋ยวจะรอฉันเราจะรอเออรออีกทำไมเนี่ยรอ ฮ่าหมด หมดกำลังใจกับตัวเองจริงๆเดี๋ยวรอไว้ แล้วก็เราจะวิ่งสวน แล้วก็
ผมกลับมาแล้ว
มาตรงนี้ครับมาแงะตรงนี้ก่อน
ไอ้ชั้นล่าง
แงะตรงนี้ก่อนครับตรงเนี้ยแงะข้างบนอ่ะชั้นบนสุดเลยอันนั้นชั้นสองชั้นล่างสุดจะเป็นชั้นหนึ่ง
โอเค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  ไม่อันนี้คือชั้นหนึ่ง
แงะโอเค คุณมีคีย์การ์ดใช่ไหมกดเข้าไป
คีย์การ์ดไม่ไม่ใช่คีย์การ์ด นี่คือรหัส ผิดเดี๋ยวพี่
ไม่เป็นไรครับมันไม่ทันมา คุณใส่ได้ไหม รหัสตัวแรกคือหนึ่ง รหัสตัวสุดท้ายคือห้า ผมไม่แค่หนึ่งห้า
หนึ่งและห้า
ไม่
งั้นเราก็ต้องโอย
คุณต้องเอาหนึ่งก่อนห้าทีหลังสุด ห้าคือเลขสุดท้าย
รู้อยู่แต่เราจะหาเลขให้มันครบยังไงพี่
ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปไปทางอย่าวิ่งไปตรงนั้นสิพี่
เดี๋ยวเราเอาไงต่อ รอยิงให้มันสรุปหน่อยไหม
โอเคมันกำลังมามันกำลังวิ่งมาครับ
งั้นเราเปลี่ยนปืนกัน เอาเอาปืนปืนบัก อ๋อ โอ้ย มา ผมจะยิงไอ้ตัวใหญ่นั่นเอง ผมมีกระสุนอยู่
สามัคคีคือพลัง
ผมมีกระสุนอยู่เจ็ด พร้อมแล้วบอกเลย
มาแล้วครับ
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
โป้ง
ยิงแล้ว
สลบ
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 หรือเปล่า
สลบ ยิงดิ อีกรอบ
เช็คแม็กเอาเช็คเช็คแม็ก เช็คแม็กเช็คแม็กเช็คแม็ก อีบัก
บายบายพี่
จุกได้จุกได้จุกได้โอเครอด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  มานี่มา
โอเคมันหลับไปแล้ว หลับไปแล้วหลับไปแล้ว
สองดอกหลับเลย
ใช่ร้องนอนหลับเลย
ดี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  ไปไปไปชั้นล่างชั้นล่าง
ชั้น ชั้นล่างสุดชั้นล่างสุดโอ้ยผีนี่อย่าเข้ามาใกล้
เราเราไปไปไงโอ้ย
ฉันลูกซองหมดแล้วว่ะ
เอ่อกระสุนกับผมเยอะอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าทิ้งยังไงเกมเนี่ย
มันทิ้งไม่ได้
อ๋อในตัวมันทิ้งไม่ได้ เราต้องไปเข้าห้องวิทยาศาสตร์ก่อน แล้วห้องวิทย์แม่งโคตรไกล
ไกลอยู่แล้ว คุณ
ผมเปิดประตูให้แล้วเปิดให้นานแล้วด้วย
ตัวคุณนี่มีเลขอะไรบ้าง
ของผมไม่ไม่มีเลขครับผม ผมมีแต่ลูกกระสุนหนึ่งนัด
พกพกแต่ปืนก็ไม่ดีนะ
ถือมันมันถือว่าเป็นเลขมันถือว่าเป็นเลขหรือเปล่า ลูกกระสุนมันถือว่าเป็นเลขหรือเปล่า เอ้ยเจอเจอเลขแล้วเจอเลขแล้ว
ไม่
เจอแล้วผมเจอ ทำไมเลขห้าวะ เลขเลขห้ามันมีกากบาทอยู่สองตัวซึ่งเป็นเลขห้าครับผม คุณมีกากบาทกากบาทกี่ตัว
อัน อันสุดท้ายอันนี้อันสุดท้ายหลังไอ้สูตรอะเป็นห้า และอันแรกเป็นหนึ่งอะ
อันแรกเป็นหนึ่งอันสุดท้ายเป็นห้าของผมเป็นห้า งั้นก็แปลว่า มันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่มันจะมีอีกสองตัวดิ มันจะมันจะมีเลขห้าหลัก
แต่
แล้ว เราจะต้องหาไฟ ของมันให้เจอ ใบจากการวิเคราะห์โง่ของผมผมว่ามันน่าจะอยู่ในห้องใดห้องหนึ่ง ซึ่ง
โง่ขนาดไหมเนี่ย
ใช่ ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่ผมพูด เปิดประตูสิเว้ย พี่
อยู่ไหนครับ
กุญแจเนี่ยเป็นห้องนี้อยู่อยู่ในตอนนี้
ผมอยู่ห้องวิทย์ใกล้ๆห้องวิทยาศาสตร์อะ
อ่าเข้าเข้า เดินมาทางซ้ายครับซ้ายของห้องไม่ดิเดินทางขวาของห้องวิทยาศาสตร์ นี่ครับตรงทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ ห้องห้องนี้ยังยังเปิดไม่ได้ครับผม โอเคใช่ด้วย งั้นลืมโอ้ขอยาแล้วกัน ในกระเป๋าไม่มียาอะไรเนี่ย ทานเดี๋ยวผมขอ ของพี่ต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยใบใบผมได้รหัสแล้ว ได้สามตัวเลย
สามตัว ผมมีหนึ่ง เจ็ดตรงกลาง เจ็ดตรงกลางมันมีอยู่หกตัวพี่ เจ็ดตรงกลางพี่ครับพี่ยังไง
ไม่รู้ดิ
เอ่อบอกบอก บอกมาหน่อยมันอยู่ฝั่งไหนบ้าง
ฝั่งอะไรอะ
หมายถึงเลขอ่ะ
หนึ่งจุดห้าจุดจุดห้า
หนึ่งจุดห้าจุดจุดห้าหนึ่งจุดห้าจุดจุดห้าหนึ่งจุดห้าเจ็ด แล้วเราก็ต้องเดาอีกสอง
เดาเลยไม่เป็นไร
เฮ้ยเจอคีย์การ์ดไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอคีย์การ์ดเจอไอ้ อะไรรหัสรหัสเปิดประตู
เดาเดาแค่รหัสเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผม
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ชิบหายแล้วโอ้ มันกัดตูดผมมันเอาตูดผมอ่า โอเครอดมาแล้ว
มันอยู่หน้าห้องวิทยาศาสตร์เลยครับ
เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันเอง
ตอนนี้ผมย่ออยู่
อุ้ย
ผมย่ออยู่มันไม่เห็นผมอยู่ตอนนี้ มันรีบหาคุณละ
เข้ามา น้องชาย
ไม่
อ่ะสรุปแล้วไปไปไป
โอเค
let's go let's go
ไปไปวิ่ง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 
วิธีนักเลงล้มเลยซ้ำเอา
ยกเราซ้ำโอ้ย
ล้มเลย
โอ้ยตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย ไปดีกว่า
ล้มเลยซ้ำ
โอ้ยอย่าซ้ำเขาอย่างนั้นดีไม่ใช่เขาดิตัวปีศาจอันน่าเกลียดน่าขยะแขยง
ไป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 เราต้องไปห้องบน
วิ่งป่าราบ
มันมันมีเวลา มีเวลาอีกเยอะอยู่เพราะว่าผมยิงซ้ำไปแล้ว
ยิงซ้ำมันก็ไม่นับนะ
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะกด speedrun ที่สุดเลย
แล้วปิดประตูรอบปิดประตูกันไว้
ไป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  let's go กดกดกดดี อะไรนะ
หนึ่งจุด
หนึ่ง แป๊บนึง
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดอะไรนะ
ห้า
ห้า
จุดจุด
เจ็ดสี่
ห้า
ห้า
ใช่ครบแล้ว
ไม่ถูก
หนึ่งจุดห้า
หนึ่ง จุด โอ้ย มา ห้า เจ็ด สี่
ห้า
ห้า โอเค ไม่เป็นไร หนึ่ง
จุด
จุด
ห้า
ห้า เจ็ดสี่ ห้า
ห้า
มา หนึ่ง
หนึ่งจุด
จุด
ห้า
ห้า
จุดจุด
เจ็ดสี่
ห้า
ห้า ไม่ถูกมา
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้า จุดจุดละจุดแล้วก็ห้า
จุด โอ้ย
แล้วก็ตาคุณ
ห้าเจ็ดสี่
ห้า
ห้า ไม่ไม่กดผิดกดผิด เร็วๆสิโว้ยหนึ่งจุดห้า แล้ว
ห้าห้าอีกรอบ
ห้า
ตาคุณ
จุดสี่ห้า
ครับ
มามามาเล่น
หนึ่งจุดห้า
หนึ่ง จุด ห้าเจ็ดสี่ห้า ไม่ไม่ได้
หนึ่งจุดห้า
หนึ่ง จุดห้าเจ็ดสี่
ห้า
ห้า ไม่ถูก เดี๋ยวสิโว้ย
หนึ่ง จุด ห้า
ห้า เจ็ดสี่ห้า ไม่ถูก ยากจังวะ
โอ้ยอันสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่
หนึ่ง จุด ห้าเจ็ดสี่ห้า let's go
โอเค
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วโอเค โอ้ นั่งแกะรหัสตั้งนาน คลิปนี้ดูเป็นไงบ้างก็ขอ คอมเมนต์ออกมาว่า ดูเป็นไง
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะขอรับ
ขอบคุณมากที่พูดให้
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเกมผีมานะเอ้ยน่ากลัวมากเลย
อุ้ยแค่ normal ยังยากขนาดนี้ ถ้าเล่น hard เนี่ยจะไม่ไหวแล้ว อยากโหลดก็โหลดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะซิงทิ้งชื่อเกมไว้ถ้านั้นขอปิดคลิปกับเพียงเท่านี้ บ๊ายบายกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย